กระสอบปุ๋ยเก่าแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งพี่น้อง ยังมีประโยชน์อีกเยอะนะครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยังนะครับ ไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พี่น้อง ให้เฮาพับครึ่งนะครับ ลูกมันเรียบๆแล้วเฮาก็พับครึ่งนะครับ พับครึ่ง ถุงปุ๋ยที่เฮาบ่ได้ใช้พี่น้อง ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มาลองมาเฮ็ดวิธีนี้ ลองก่อนครับ นี่ครับ อันนี้คือนะครับ ด้านช่วงกึ่งกลางนะครับ ให้พี่น้องตัดนี่เด้อพี่น้องครับ เอามาฮอดนี่ครับ แล้วก็ตัดมานี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องก็ตัดลงมานี่ แล้วก็โค้งแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดตามที่เฮาวาดไปนะครับ นี่เจอจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ผ่านมาแล้วนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ พี่น้องก็ตัดตามที่เฮาวาดไว้นะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดได้แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อพี่น้อง เพื่อครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ แล้วพี่น้องก็ตัดแบบนี้นะครับเด้อ อันนี้ทางก้นเขานะครับ นี่คือทางก้นนะพี่น้อง นี่ทางก้นมาครับ พี่น้องตัดนะครับ ครึ่งแบบนี้ได้ครับ นี่ครับ แบบนี้เด้อ เอามันตรงๆนะครับ นี่คือผมวาดให้เบิ่งซื่อๆ นี่ครับ เฮาก็สอดแขนเข้าไปนะครับ เฮาก็ยกขึ้นนะพี่น้อง ตัดแค่ด้านเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ไปตามฮอดจังหวัดได้พี่น้อง ครับ สิได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราตัดออก อันนี้ก็เป็นช่วงปากถุงปุ๋ยนะครับ พี่น้อง นี่ ช่วงนี้ครับ เฮาก็นำนะครับ นี่ กาวครับ กาวแท่งนี่พี่น้อง นี่ครับ ติดเลย นี่ครับ บีบลงไปเล็กๆจักหน่อยครับ บีบลงไปพี่น้อง มันทั่วๆนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็นำถุงปุ๋ยมาติดกันพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ครับ ที่นี่ติดแน่นติดทนนะครับ ติดเลย แน่นครับ บ่ต้องเย็บให้ยากพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีอันกาวที่เป็นแท่งนะครับ น้องก็มาติดแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ติดแล้วครับ ก็ติดแน่นแบบนี้เลยพี่น้อง ถุงปุ๋ยที่มันย้วยนะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนนะพี่น้อง นะครับ ลนให้มันเรียบๆนะครับ หลังจากที่เราลนขอบเรียบร้อยนะครับ